ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของน้องแฟรงเกนสไตน์ขั้น 2 ของธาตุน้ำกันว่าตัวของน้องเนี่ยเล่นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทำ rune ยังไง คือต้องบอกก่อนว่าตัวของแฟรงเกนเนี่ยมันเป็นตระกูลที่เก่งในคอนเทนต์ Siege มากๆ ถามว่าในคอนเทนต์ Arena และ RTA มีคนใช้ไหมมีแต่ว่าน้อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยมุมมองที่ผมจะเสนอต่อไปนี้คือจะเป็นการเสนอจาก Siege War โดยตรงนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนถ้าเป็น Siege War เนี่ยมันมีความปัจเจกหรือความเฉพาะของ rune มาค่อนข้างเยอะนะครับผมมันสามารถใส่ rune ได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นดูดเลือด Destroy ดูดเลือดเคาน์เตอร์นะครับผม EX Counter EX Destroy ไปได้เยอะมากจริงครับดังนั้นต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเพียงแค่มุมมองหนึ่งในการนำเสนอของ monster ตัวนี้นะครับแล้วก็ Awaken 1กับ Awaken 2เนี่ยมันต่างกันไม่มากครับมีเงื่อนไขหรือแบบ skill ที่เปลี่ยนไปแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว skill กันก่อนว่า skill ของน้องมีอะไรบ้างนะครับ skill ที่1ครับเป็นการตีนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเกิด case stun นะครับผมอ่ะ skill ที่2ครับเป็นการตะโกนเสียงนะครับแล้วก็ เป็นการยั่วยุศัตรู1 turn นะครับแล้วก็ skill ที่3ครับก็คือจะได้รับในเรื่องของภูมิคุ้มกันในเรื่องของเกราะแตกก็คือพูดง่ายคือทำเกราะแตกน้องไม่ได้ยกเว้นจะโดนเหม่อลอยก่อนนะครับผมแล้วก็ ถ้าศัตรูมาตีน้องแบบติด critical เนี่ยน้องจะเป็นการเพิ่มเกรดให้ตัวมันเองเนี่ย 30% และที่สำคัญครับไคลแม็กในการที่มีการ Awake ขั้น2ขึ้นมาคือถ้ากรณีที่ศัตรูเนี่ยมาทำแบบ damage เนี่ยแรงถึงขั้นแบบเลือดของแฟรงค์เนี่ยหายไป 50% ในฮิตเดียวเลยน้องจะเป็นการเพิ่มเกรดเต็ม 100% เลยนี่คือไคลแม็กของน้องครับทีนี้ตัวของน้องเนี่ยสามารถเล่นในคอนเทนต์อะไรยังไงได้บ้างจริงๆตัวน้องเองอ่ะตอนที่ยังไม่ awake อ่ะวันก็เอามาใช้ในการที่เอาไปแท้งตัวของธาตุลมอยู่แล้วนะครับผมก็เลยดีไซน์ rune เนี่ยขึ้นมาให้มันแท้งตัวของธาตุลมนะครับก็จะเน้นไปทางเลือดเน้นไปทาง def นะครับ speed ไม่ต้องมีเลยนะครับผมแล้วก็เน้นไปทางการตีม damage หน่อยๆก็จะมี crit rate ติดนิดนึงนะครับส่วนตัวของ Artifact นะครับเน้นไปทางการธาตุลมนะครับแล้วก็ skill 1กับ skill 2แม่นยำหรือจะเป็นเลือดลด def เพิ่มก็ได้แล้วแต่เลยว่าเราจะใส่ rune แบบไหนกันนะครับผมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาสาธิตกันก่อนนะครับว่าตัวของน้องเล่นใน moment แบบไหนบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้เห็นภาพกันเยอะๆนะครับหรือให้เห็นภาพกันชัดๆก็คือตัวของมันเอาไปแท้งเสือธาตุลมได้นั่นเองนะครับผม ก็ตัวน้องเนี่ยเป็น lead ด้วยนะครับ lead HP 21% ในคอนเทนต์คิวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้แย่เลยนะครับผมแล้วก็เอาฟักทองธาตุ ลมไปนะครับผมแล้วก็ตัวของอินไฟไปแบบนี้ส่วนมากผมจะใช้ทีมนี้ในการเข้าบ้านแบบนี้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เอาคิดสภาพดูว่าแฟรงค์ถ้าเป็น ID ของวันเนี่ยแฟรงเกนสไตน์ธาตุน้ำเนี่ยวันมีทั้งหมดนะ4ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดเยอะมากนะฟักทองลม4ตัวจริงคือเป็นคนที่ชอบแฟรงค์อยู่แล้วไงแล้วก็รู้สึกว่าพอมัน awake ขั้น2มารู้สึกว่ามันดีนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill 2แบบนี้ครับโบวกอย่างนี้เห็นไหมยั่วยุศัตรูนะครับแล้วก็เหมือนกับเวลาใช้ศัตรูมาตีปั๊บเนี่ยแล้วติด critical เนี่ยเห็นไหมน้องจะเป็นการเพิ่มเกรด 30% มันสามารถที่ทำให้ตัวของมันเองอ่ะได้ turn ไวขึ้นมากนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราไปเก็บตัวของ เขาเรียกไงนะคิเมล่าก่อนนะครับผมแฟงเราถึกนะแฟงเราถึกมากอยู่แล้วครับเราเก็บคิเมล่าก่อนนะจริงๆเราใส่เป็นดูดเลือดก็ได้นะครับผมจริงๆเราจะใส่เป็นดูดเลือดก็ได้นะดูดเลือดจะดีกว่านิดหน่อยนะครับผม แต่คิเมล่าทีมนี้ป่วนเหมือนกันนะอันนี้ ID ของวันเองนะผมก็ผมพยายามทำให้มันไวจนแบบน็อกรอบศัตรูได้อย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผมพยายามทำทุกอย่างให้มันไวจนแบบเราสามารถที่จะน็อก turn หรือน็อกรอบศัตรูได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วเราก็ตะโกนแบบนี้ก็ได้ครับบึ้มแบบนี้ เห็นไหม มันจะเป็นการแบบไปขัดศัตรูแบบทำให้ศัตรูไม่สามารถเล่นจังหวะที่มันควรเล่นได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ พยายามเอาคิมาร่ากับตัวของริวให้ได้ก่อนอะไอตัวของเสือปล่อยไปได้เลยครับเพราะว่าแฟงเราถึกมากนะครับผม ปล่อยครับ บึ้ม แฟงเราแบบค่อนข้างถึกพอตัวนะผมเฮ้ยชิบหายแล้วตัวนี้โดนเกาะแตกเกือบแตกนะคือต้องบอกก่อนพินนะครับพินไฟเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรเลสร้อยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่เลสร้อยเนี่ยจะซวยมากนะผมเป็นไปได้ควรเลสร้อยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นไปได้ควรเลสร้อยนะครับเน้นนะครับเน้นเลยอันนี้เน้นมากๆเลยนะครับสำหรับตัวของพินไฟนะถ้าเป็นไปได้ควรเลสร้อยนะครับผมประมาณนั้นถ้าไม่เลสร้อยเนี่ยซวยนะครับซวยมากซวยจริงๆ นะครับ แล้วก็ buff ดาบขึ้นมาbuff คลีขึ้นมานะครับผมแล้วก็สลับเลือดเลยครับไม่งั้นตายนะครับตายแน่ๆ แล้วก็ฮิวครับ ชืบ แล้วก็เหมือนเดิมครับผม skill 2นี่แน่เป็นการขัดขาศัตรูนะครับผมอ่ะ stun ไปไม่เป็นไรครับไอ้พวก stun เนี่ยปล่อยมันไปได้เลยนะผมจริงๆ พยายามเอาคิเมล่าก่อนนะครับเพราะว่าคิเมล่าเป็นตัวหนึ่งที่มีความป่วนมันป่วนตรงที่ว่ามันยั่วยุเรานะครับผมมันทำให้เวลาเราจะเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นลำบากเพราะว่ามันโดนแบบโดนยั่วยุอยู่แล้วเนาะประมาณนั้น แล้วก็คิเมล่าผมช่วงท้ายๆมันจะถึกมากเพราะว่าใส่ artifact เลือดลด def เพิ่มนะครับมันจะถึกพอสมควรอยู่นะครับอันนี้ก็เล่นตัวของริวต่อได้เลยครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมันสามารถตีแล้วก็ทำให้ stun ได้ใช่ไหม มันทำให้ตัวของน้องเองอะสามารถที่จะแบบเอาไปเบรกตัวของพวกริวได้ประมาณนั้นนะครับผมแบบนี้ตีปั๊บ stun ด้วยครับแล้วก็ stun เนี่ยแทบจะ 100% เลยนะเท่าที่ลองเล่นมา stun เนี่ยคือแทบจะ100% เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็สลับเลือดเหมือนเดิมครับ ชึบโอเค แล้วก็ฆ่าเหมือนเดิมครับเข้าตัวเดียวนะครับผมเนี่ยเข้าริวได้ปั๊บปล่อย auto เลยครับจริง คือถ้าเราทำถึกมากพอเนี่ยมันจะเล่นเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนมันจะเล่นง่ายมากถ้าเราทำถึกมากพอมันจะเล่นง่ายจริงๆครับมันทำให้เสือเนี่ยแทบจะเจาะเราไม่เข้าเลยนะเสือผมรู้ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเจาะตัวของแฟรงค์ไม่ได้เลยครับผมจริงเจาะแฟรงค์ไม่ได้แฟรงค์แบบหนามากนะผมจริงคือแฟรงค์อ่ะมันไม่ต้องการอะไรเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถ้าเราจะเอามากันเอามาแบบเป็นทีมกันหรือแบบเอาเป็นทีมแบบรับตีนเนี่ยแฟรงค์เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเยอะนอกจากเลือดกับ def เลยที่เหลือก็ปล่อยมันเลยครับแค่นั้นจริงๆนะง่ายมากนะครับง่ายมากง่ายมากแต่ทีเนี้ยมันจะมีบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่เริ่มมีความนิยมกันพอสมควรเราสามารถที่จะเอาแฟรงค์น้ำเนี่ยมาแทงได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ ฮะอนุบิดนะครับอนุบิดลมนะครับอนุบิดลม แล้วก็แฟรงค์น้ำนะครับผมแฟรงค์น้ำแบบนี้ได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งตำแหน่งของสัตว์ธาตุเนี่ยธาตุไฟเนี่ยเราจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะผมจริงแต่ว่าผมเชียร์อยู่อย่างหนึ่งนะผมธาตุไฟเนี่ยพยายามถึกหน่อยจะดีมากๆนะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นตัวของพินไฟแล้วกันเนาะ เอาเป็นพินไฟนะผมแต่ว่าทีมเนี้ยมันมีความเสี่ยงสูงนะครับเพราะว่ามันจะ stun ก่อแตกแล้วมันก็จะ skill 2เรานั่นเองนะครับ stun ป้าบป้าบป้าบ แล้วก็ฮิว แล้วก็ตีเห็นไหมมันจะไม่โดนเนี่ยเห็นไหมพอมันตีเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะไม่โดนในเรื่องของการก่อแตกนะผมอันนี้เราฆ่าโอนิมุชะได้ก็สบายแล้วผมนี่ตึงตึงตึง ไม่มีแม่นยำนะไอตัวนี้ไม่น่าจะมีแม่นยำ ปึ๊บ แล้วก็ตะโกนมาแบบนี้เนี่ยเป็นการตัด combo ศัตรูนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เราจะเป็นการสลับเลือดครับทุกคนสลับเลือดปึ๊บหรือจะเป็นการฮิวก็ได้นะครับผมแล้วแต่ ตีปั๊บปั๊บ ให้โอนี้ฆ่าตัวนี้ครับผมแล้วมันจะ skill มันจะตายแบบนี้ปั๊บแล้วก็ปุ๊บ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 เห็นไหมจบไปจบ easy ง่ายไหม <laughs> ง่ายมากนะผมจริง แต่มันจะต้องเล่นให้จังหวะให้มันถูกหน่อยครับถ้าเล่นจังหวะไม่ถูกก็อาจจะแบบซวยได้นะฮะ แล้วนี้ก็ตีปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้คือสบายเลยนะครับเพราะว่าเราฆ่าตัวของธาตุน้ำได้ก็คือจบแล้วครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยเห็นไหม auto ครับ แล้วก็ auto ได้เลย ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บหลับแล้วก็สลับเลือดโชว์เป็นหนึ่ง step เอาดิ ตีปั๊บ stun นะฮะแล้วก็ skill 2ป้าบป้าบป้าบ นี่คือความสามารถพิเศษตัวของตัวแฟรงค์ธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมจริงๆมันไปได้เยอะนะบอกก่อนว่าแฟรงค์ไปได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์แบบไหนแฟรงค์ไปได้เยอะมากจริงๆตัวนี้เก่งมากนะผมก็เอามากัน monster damage ถ้าล้มได้นะครับผมเอาเป็นตัวตัด combo ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ใครที่มีตัวของแฟรงค์น้ำก็อย่าลืมปั้นกันนะตัวนี้เก่งมากไม่จำเป็นต้องเอาเวขั้น2เลยเอาเป็นเอาเวขั้น1ก็ยังคงเก่งเหมือนเดิมแต่ถ้าได้เอาเวขั้น2 stat มันดีขึ้นแล้วก็มันเท่นั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบาย